No settling down, my text go and scream. You know better than that. I come around when you least expect me. I'm sitting at the bar when your glass is empty. You thinking that the song's coming on and tempt me. I need to be alone like the way you left me.
สวัสดีครับทุกคนทุกทุกท่านกันด้วยก็อยู่กับผมเองนะครับเออนะครับวันนี้เราจะมาสุ่มผล Blox Fruits กันนะครับ ว่าจะได้ผลอะไรกันดีๆไหมก็ก่อนที่จะจะมาดูผมสุ่มผลนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับนะนานๆทีลงคลิปทีหนึ่งขี้เกียจชิบหายเลยไม่มีอีเวนต์โอ้ยเนาะนะครับไปสุ่มผลกันเลย come on ขอผลดีๆไอ้น้อง มาจืบได้ผลอะไรโอ้โหโอ้โหโอ้ my god โอ้ my god กูมีแล้วไอ้โง่มึงเอามาทำไมเนี่ย เอามาทำไม เอามาทำไม เอากราวิตี้มาทำไม ใครมีสูตรสุ่มผลดีๆนะครับนะ บอกผมได้นะครับ ผมจะทำในหญิง Gravity Simulator แต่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 ดูสิครับ ดูในช่องผม โอ้ my god ดูนะ ผมจะทำอะไรให้ดูงำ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 บายบาย เจอกันใหม่ อี พี หน้า ไอ้น้อง